ไข่ไก่สามฟอง เพกาฝักเล็กๆประมาณยาวหนึ่งฟุต หั่นบางๆ ตีไข่กับน้ำปลาให้เข้ากัน ต่อจากนั้นก็นำเพกาที่หั่นแล้วลงไปคลุกกับไข่ ให้เข้ากัน ปรุงรสตามใจชอบ เพกาสามารถเอาไปล้างก่อนก็ได้ น้ำมันลงกระทะให้ร้อน แล้วนำไข่ ชุบเพกาลงไปเจียวให้สุกเหลือง น่ารับประทาน พอไข่เจียวสะเด็ดน้ำมันแล้วก็ตักใส่จาน รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลยสำหรับคนที่คอชอบขมนะคะ ขมนิดหน่อยอร่อยมากเลยค่ะ